กราบสวัสดี พี่น้อง อำเภออุบลรัตน์และก็พื้นที่ใกล้เคียงครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับทางอำเภอเราร่วมกับทุกภาคีเครือข่ายนะครับได้จัดกิจกรรม เลาะภูผามหานที ห้าสิบ ปีชาวพองหนีบมีกิจกรรมอยู่สามประเภทด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งกิจกรรมเดินนะครับหรือฟันลันระยะทางประมาณ ห้าจุดสี่ กิโลเมตรนะครับซึ่งอาจจะมีการวิ่งหรือเดินเพื่อสุขภาพนี่บริเวณเขื่อนอุบลรัตน์ของเรานะครับส่วนกิจกรรมวิ่งมินิมาราธอนนะครับจะเป็นการวิ่งระยะทางประมาณ สิบจุดสี่ กิโลเมตรนะครับเริ่มปล่อยตัวที่สันเขื่อนอุบลรัตน์ของเรานะครับจะผ่านสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภออุบลรัตน์หลายแห่งด้วยกันนะครับอาทิเช่น วัดเขื่อนอุบลรัตน์หรือวัดถ้ำผาเจาะนะครับก็จะไปเจอพระไสยญาติหรือพระนอนบนหินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านปีนะครับพอกลับตัวมาก็จะวิ่งผ่านหอดูดาวเฉลิมพระเกียรตินะครับแล้วก็จะผ่านวัดพระบาทภูพานคำหรือวัดหลวงปู่ขาวเราวกเข้ากับเขื่อนอุบลรัตน์ไปถึงจุดเข้าเส้นชัยนะครับอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการปั่นนะครับทราบมาว่าตอนนี้มีผู้สมัครประมาณ สองถึงสามร้อย คนเข้ามาแล้วนะครับจุดปล่อยตัวก็จะอยู่ที่เดียวกันเลยนะครับปั่นจากจุดสตาร์ทผ่านหน้าที่ว่าการอำเภอไปเข้าเขตอุทยานแห่งชาติน้ำพองครับไปกลับตัวที่ผาสละโสดเป็นจุดชมวิวที่สวยงามของอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับก็จะมีลานชมดาวท่านก็จะได้ไปดูบรรยากาศของอำเภออุบลรัตน์แล้วก็อำเภอข้างเคียงคืออำเภอบ้านฝางพอถึงระยะนั้นก็ประมาณจากจุดปล่อยตัวประมาณ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับกลับมาทางเดิมนะครับก็จะเข้าเลี้ยวเข้าตรงวัดพระบาทภูบันคำเช่นเดิมนะครับแล้วก็เข้าเส้นชัยตรงสันเขื่อนครับระยะทางประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับก็เป็นการวิ่งเพื่อสุขภาพวิ่งฟรีไม่มีค่าสมัครแต่ท่านต้องมีเสื้อ ห้าสิบ ปีก็คือสีส้มที่ผมได้ใส่สวมใส่อยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็รายได้หลังจากค่าใช้จ่ายก็จะนำไปเป็นทุนสมทบในการสร้างศาลา ห้าสิบ ปี เพื่อเป็นอนุสรณ์ว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งในการทำศาลาพักคอยสำหรับผู้มาติดต่อราชการมาใช้บริการที่ว่าการอำเภอรวมถึงส่วนราชการอื่นนะครับขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับที่รักสุขภาพแล้วก็เป็นการกุศลได้สาธารณประโยชน์ด้วยนะครับในครั้งนี้ก็ขอเชิญชวนครับขอบคุณครับ